เสื้อซาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน ปูต่อปูสอนกันให้ย่างตรงฮ้อนหรือสิทำใด สุขสำบายดีพี่น้องสุขุสุขคน ตอนนี้ท่านกำลังรับชม ช่อง Loungkru สู่บ่ถอย Channel อยู่ทาง YouTube มื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปที่ 16 ที่ท่านกำลังรับชมตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพอดีอากาศ snow มันลงแล้วก็พอดีหากยุดลงพี่น้องก็จะเห็นตั้งเบื้องหลังเนาะจะเห็นอากาศแล้วก็จะเห็นภาพบรรยากาศมันดินขาวแล้วก็เริ่มนั้นมันเริ่มเย็นแล้วล่ะ ก็เลยจะให้พี่น้องเขาได้มาเบิ่งทะเลริมทะเลอยู่นี่นะริมฝั่งมหาสมุทรอาร์กติก ตอนนี้ก็เป็นอากาศก็เย็นๆหน่อยนึง ก็เลยอยากให้เบิ่งก่อนที่ทะเลแห่งนี้จะปกคลุมไปด้วยอันหิมะ ตอนนี้ก็เลยให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศนี่คือริมฝั่งมหาสมุทรอาร์กติก อีกบ่โดนก็จะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งแล้วนี่ แต่ตอนนี้อากาศก็ยังถือนั่นอยู่ อีกเดือนนี้เดือนหน้าให้ท่านได้เห็นบรรยากาศให้พากันได้เบิ่งนี่ดินฟ้าอากาศมันมีการเปลี่ยนแปลง จะได้ยินเสียงน้ำโอ้ขึ้นมาจนโอ้โอ้ขึ้นมาแห้งขึ้นมาแห้งขึ้นมาหอดเทิงนี่คือบรรยากาศ นี่ก็คือเป็นการป้องกันตะฟังเจือนเป็นการป้องกันตะฟังเจือนของนี่เพราะว่าปกติเดือนนี้จะเป็นเดือนพายุเข้าแล้วก็กระแสก็นี่นะคลื่นทะเลมันจะมาสัดพวกนี่นะก็เอาขี้ดินธรรมดาเลยแหละพี่น้องเห็ดเอาขี้ดินธรรมดามาใส่นี่ก็เป็นเอาขี้ทรายเอามัดใส่แล้วก็เฮ็ดเป็นเนี่ยนะเพื่อป้องกัน เย็นๆอากาศน้ำเย็น ให้เบิ่งให้เบิ่งให้ส้ม ก่อนที่ มันจะหาย เพราะว่า ปกติเดือนนี้ก็ยังเห็นที่เห็นไกลๆพูนนะ ที่มีเหือขนสินค้ามา แต่พอแต่ว่าก็ เบิดเดือนนี้ไปก็หมดแล้วนี่บ่มีหยังเลย เบิ่งให้ส้ม เรื่องฟัง เลาะยางบางเทื่อก็ ปกติแถวนี้ก็มีคนมาเขามายางมา ขี่รถ สกีดู มาเลาะ ไปเบิ่ง ยิ้มฟัง มันคือแถวทั้งบ้านเฮาเนาะอากาศมันอุ่นมันก็สิอันนั้นอยู่ ไม่อากาศมันเย็นแน่ อู้นี่คืนนี้จะมาแห้งแท้นี่ วู้ มันจะมาถึงที่บ่นี่ ได้กล้องไหมเนี่ยลองทดกล้องลองกล้องเบิ่ง เดี๋ยวก็ได้ ทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได เป็นจังไดกา ฝากคำติชมไว้หน่อยเด้อ อยู่ช่อง Loungkru สู่บ่ถอย Channel ทาง YouTube ช่องน้องใหม่กำลังเปิดมาอู้ น้องไม่ออกเป็นจังได ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นแน่ เนี่ยเวลายามมัน พายุเข้านะ เวลาพายุเข้าโอ้เป็นตาย้าน วัน คลิปก่อนๆส่วนหลายเฮาก็พากันเบิ่งทาง อยู่ทางบกเนาะตอนนี้เรามาเห็นทะเลบัดนี้มาเบิ่งน้ำ ดินน้ำลมไฟ <laughs> ให้พี่น้องเขาได้เห็น เป็นจังได นี่แล้วก็บ้านเมืองเขาก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง เนี่ยก็ต่อไป เดือนหน้าไปตั้งแต่เดือนนี้ก็ snow ก็เริ่มลงแล้วนี่ก็แต่ว่าพุ่นแหละ เดือน11พุ่นแหละ ที่จะเริ่ม11 12นี่ก็เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว สามารถเอารถลงไตได้ ความหนาปึกของน้ำแข็ง อู้นี่เห็นว่าก็ขึ้นมาใหญ่แท้ตัวนี้ อู้ ให้เบิ่งให้เบิ่ง บ้านเฮาอากาศร้อน แต่แล้วมาเห็นเย็น เห็น บรรยากาศ ริมฝั่ง สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันเห็นเนาะสำหรับผู้ที่เห็นแล้วก็อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อ เบิ่งไป เห็นเป็นหิน จึ๊บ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  เนี่ยเนาะ น้ำหลายกว่าดิน ว่านี่คือ ความโลกร้อนเขาว่า อีก20 ปีนี่ นะเมืองแบโรในบางส่วนจะหายไป ซึ่งเห็นแล้วก็น่าจะจริงอยู่นะ น่าจะแมนอยู่เห็นเพราะว่า ถนนหนทางบางส่วนมัน ขาดหายไป เพราะว่าน้ำเซาะไป นี่คือบางส่วนนี่ก็คือมันไปนี่ แต่บอกมันนั่นไปนะแต่ก่อนเฮือนซ่านของคนมันก็อยู่แถวนี้มันก็ลืมเซาะไปนำ นี่ก็คือเป็นการป้องกันนะ ว่ามันจะป้องกันได้ทำได้ มันบ่ได้เป็นนั่นนะ permanent เนาะมันก็เป็นเพียง ชั่วคราวมาเฮ็ดไว้ชั่วคราวซื่อๆมันบ่ได้ถาวร ก็สิไปทนได้นะมันเป็น หินในนั้นเอาขี้ทรายนะมาใส่ถุง ซึ่งมันถืกน้ำทะเลก็เซาะไปกะ ปีต่อปีไปมันก็สิ อันนั้นไป บรรยากาศ เราเห็น นี่นะสภาพบ้านเฮือนซ่าน ย่างส้มดิ ให้เบิ่งบรรยากาศ เย็นนะน้ำเย็นน้ำเย็นเย็นหลายน้ำเย็นเย็น บ่กล้าลงไปเลิกหลาย แต่ก็ใส่เกือบบุดอยู่อันนี้มันก็ยังเปียกแน่แล้วนี่ เปียกแล้วนี่ก็ดี จึ๊บ มาแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้ว ลองดูดิตัวนี้นะ จุ้ย เย็นฮู้ ฮู้ ย่างเลาะย่างเบิ่ง แต่ก็ อากาศก็เย็นเย็นแน่ อากาศเย็นจักหน่อย อู้ เปียกเลยส่งเปียกเลย ขึ้นมาสูงน้ำ หินถึกกัดเสาะ นี่ก็ เป็นบ้านเฮือนคนที่ เอาเป็นตาย่านนั่นก็ใกล้แล้วนี่ นั่งหนานี่ก็ดี จะมาสิลงมือไหนบุนี่ นี่อีกหลังหนึ่งสีนั่นก็ดี อันนี้หลังนี่ก็ใกล้ๆหลังนี่ก็ริมเลยนี่ ก็พัดหายไป ป้องกันแต่ก่อนก็อยู่พี่แล้ว ถ้าฟังก็อยู่พี่แหละแต่ว่ามันก็ถึกเชาะกัดเชาะไป มีคนขี่ เป็นบอลขี่รถเลาะลิ่น คนมาหา พวก เป็นเหรียญเป็นนี่หยังเป็นนั่นเบื้องโน้นนี่ เรา หาเรามีเครื่อง แทก เครื่องแทก Hi
Hi.
Hi, how are you?
Good, how are you?
Good, good. You found something?
I don't know.
Okay.
I'll find out. This is a pinpointer.
อ๋อ
It should be. Ah,
Uh-oh. What?
there.
Yeah. Oh,
So,
that the
rifle,
bullet.
yeah, cartridge.
Oh, yeah.
Yeah. I got a whole pocket of them.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs>
Let's see. เออลองเบิ่งดูเราว่าเรา
See, this tells you what's there.
อ๋อโอ้ see.
Nail.
Oh.
But the shells, they come up as quarters most of the time.
Oh.
See, there's a nail.
Oh, the nail.
Yeah.
Oh.
I pick all this garbage up.
Oh, the middle. Maybe that one too.
Yeah.
You see that one? It's no. Oh, okay. Yeah.
Nail. Nail.
Yeah. Huh. That's good thing. That's a nice one.
Yeah. <laughs>
Yeah.
Yeah.
Okay. อืมพี่น้องเรามาสอกหาลองเทือเราก็ได้เป็นso some you do you get like a lucky sometime?
Yeah, I find rings and gold, yeah,
Ring? Gold? Wow.
silver jewelry.
Oh, uh-huh.
Yeah.
Wow.
Nice. I found one piece of gold here.
What here?
Yeah. Uh-huh.
โอ้เราได้อันน่ะเป็นคำเป็น ring?
No, it was like from a necklace.
Necklace? Oh, necklace เป็นสายคอ
Yeah, I haven't tested it, but it's probably 24 karat gold.
Wow.
Yeah, it's really nice.
Wow, that's a little lucky.
<laughs> That was really lucky.
Yeah, right. Yeah.
<laughs> Not the usual.
That's yeah.
<laughs>
This right now is like a almost 1,000 per ounce.
Oh, it's a 1,950 something
Almost 2,000.
for an ounce.
Wow.
And that piece was maybe a gram, so it's not a lot, but it's better than nothing.
Oh, yeah. Right, sure.
<laughs>
Yeah. เออเราว่าเราได้คำบางเทื่อก็ได้นั่นน่ะ แต่ก็บ่ได้หลายนะก็ได้เป็นอาจจะเป็นบาทสองสลึงอหยังประมาณนะแต่มันก็เป็นคำก็ถือว่าเป็นเงินอืมเอออืม
I'm looking for the coin line.
Coin.
Coin line. So usually the ocean moves things by weight.
อืม Right.
And so there'll be a coin line, right? Like, <laughs> and you follow the coin line.
<laughs> Yeah. Oh, maybe up there that they you see there.
Yeah.
There's no did you find out round there?
No,
Not yet.
a lot of that stuff, I don't know.
Oh, okay.
And this is native land, not
Yeah.
U.S. land.
Oh, I got you.
So I can be on the beach.
On the beach, but not the land.
Yeah, right.
Oh, That my knowledge. Yeah, I appreciate.
<laughs> Yeah.
Yeah, อันนั้นเราขึ้นไปหาอยู่ทางเทิงพุ่นบ่ได้เพราะว่าทางนั้นเป็นดินของชนเผ่าพื้นเมืองแถวนี้ฉะนั้นเฉพาะดินริมทะเลนี่มันเป็นคือว่าเป็นดินของประเทศสหรัฐอเมริกาในริมทะเลนี่เป็นของรัฐบาลกลาง Is something?
It says it's about 4.5 inches down. Yeah.
จะเห็น number
So, yep.
โอเคโอเค
So I make a little mark.
โอเค
<sighs> And then
เรา
I scoop. Do a little bit more just in case.
Yeah, around four something.
<laughs> Yeah. And we'll see. See if we got it.
Ah.
Not so far.
Maybe it's still in there.
Could be.
What is that? Like look at
Huh? There!
Yeah, oh, you're lucky.
Ah! Quarter!
Wow.
It's a quarter!
It's a quarter.
Yes!
<laughs> Let me see. Oh,
<laughs>
yeah.
Yes, you brought me luck. You too.
Yeah, lucky. Yeah. โอ้นี่เป็นเหรียญ quarter. Yeah, right. Yeah, good, it's quarter. Ah, maybe how long? Let me see. What year? Oh. โอเค เอามาล่างเบิ่งล่างมันจะเป็น I don't know.
<laughs>
Can you
I have to get my magnifying glass.
Yeah, <laughs> okay, all right,
I have my glasses on.
okay. Oh, เรา sorry.
See, like I said, coin line.
Yeah, coin line, right.
All the way around.
Oh, yeah.
<laughs>
I heard around here too. I heard, see.
Yeah, let's see what it says. If a coin is on the edge,
Uh-huh.
it's hard to get it.
Yes.
2.5 inches.
2.5 inch.
Yep.
โอ้2 อินครึ่ง Things around there.
All right. Let's see.
Oh.
Ah, no.
Oh, no. อ๋อตะปู <laughs> Yeah.
<laughs> Some of them ring up higher.
Yeah.
Yeah.
Maybe you lucky more.
Yeah. They had whaling ships
Oh, really?
that wrecked years ago. The ice took them.
Uh-huh.
So there could be things from the old whaling ships and all kinds of stuff.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh,
Treasure.
right.
<laughs>
Yeah. Oh. Hmm. Again.
Real close. It's gonna be something big.
Mm-hmm.
Ah, there it is.
Oh, <laughs> oh yeah.
<laughs>
Oh,
Garbage.
girl, it's big, real big.
<laughs>
Yeah. อ๋อเป็นเล็กเศษเล็ก อืมอืมหมอ
Nails.
Yeah.
Nail.
So if you find like a gold, it's a, what is the voice? It's the same signal?
No, it'll usually show like a ring.
Oh.
It'll show jewelry.
Oh. Hmm.
Most of the time, not always.
Oh.
Uh-oh. Water.
Oh, dime.
Yeah. อ๋อ
<laughs>
เหรียญ
Yeah.
10
Yep.
วางจ้าม
Dime.
Oh, yeah.
Getting rich, one coin at a time.
Yeah. <laughs> Yeah.
<laughs>
It's JC Penney.
Huh?
Like a JC Penney, they said.
Yeah,
Yeah.
lots of pennies. Do you metal detect in your country? Where you're from?
I'm from Laos.
Yeah. What do you metal detect there?
Yeah.
You do this there?
Oh, yeah. No, I never. But yeah, I saw on, but yeah, I think, yeah. So how can I find if I want to buy?
You go online
Uh-huh. Online.
and I'm gonna get this. This brand
Uh-huh.
is not sold anymore. I'm going to get a now I have to think of it.
Oh, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs>
Oh, but
You look for
it's expensive.
some are.
Yeah.
Some you can get really good ones for 299 or so.
Oh,
299.
oh, not bad, not bad.
No.
So, it's illegal, right? So we can do everywhere, but not like if like belong to US, it's okay, but not like a property for like a local like here.
Right. You have to check the laws of your state. Each different laws.
Oh, so different.
Sometimes you can get a permit
Uh-huh.
to do the parks and stuff. You can't go on private land
Uh-huh.
and do that. But you can ask people for their permission.
Uh-huh.
A lot of people give permission.
Oh, oh, okay. Oh, cool.
Yeah.
Yeah, that's good that I advice.
Yeah.
Yeah. So good information for me.
Yeah.
So this is I'm lucky to see you. <laughs> Yeah.
<laughs>
Yeah, I just come to for take around here, but so lucky that to see you here. So sorry, what's your name?
My name is LaDonna.
Lidana?
LaDonna.
Ladana?
Uh-huh.
Okay, my name's Sid. Sid.
Zeke.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you.
Okay. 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 Good luck. Okay, bye bye.
Yeah, thank you. Take care.
Okay, bye
With the weather, this is probably the last time I'll be out here.
bye. Okay, yes, for relax. Yes. All right. Okay, good luck.
All right, take care.
Okay. Uh-huh.
Bye.
Bye. กะสิครับ นี่คือบรรยากาศมาเบิ่งพอดีมาเบิ่งเห็นเราถ่ายนั่นแหละก็เลยถือโอกาสถ่ายเลยเราก็เป็นคนใจดีชื่อรัตนาใช่ค่ายชื่อแบบแถวบ้านเฮาเมื่อกี้นี้เขาลงไปทางลุ่มพุ่นตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่เชิงมุมสูงจะเห็น เนี่ย สภาพดินฟ้าอากาศเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมืดแล้ว ตะเวนก็ตกราวๆประมาณ 7-8 โมงก็ตกแล้ว นี่ก็ได้เริ่มมืดแล้ว 7-8 โมงก็เริ่มมืดกันแล้ว ตอนเช้าก็พูดละ 6 โมง 7 โมงจึงเริ่ม สว่างละ แต่ก่อนก็ ต้องเดือน 6 เดือน 7มันก็ มันตะเว้นเลยมันตะเว้นบ่มืดมันก็แจ้งตลอดตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วแหละ โอเคให้เห็นประมาณนี้เนาะ เคกา ที่ขึ้นต้นเมื่อกี้ก็คือว่าเสื้อซาดแห้งอย่าเหม็นสาบปุ๋ยกัน ปูต่อปูสอนกันให้ยางตรงฮอนหรือที่ทำได้ เป็นสุภาษิตเล่าโบราณสมัยก่อนก็คือเป็นการสอน ให้คนเฮา ให้หักสามัคคีกันอย่า หาทางได้จ้องจับผิดหรือว่า เอาแต่ความผิดของคนอื่น คิดว่า ไอ้คนอื่นบ่ดีเฮาดีกว่าอย่างประมาณนี้นะ เพิ่นก็ว่าคนเฮามากะมือกับมือคือกันกับมือหานิ้วนี่แหละ มันก็อยู่ในมืออันเดียวกันเพิ่นว่าให้ฮักแพง ฮักหอมกันไว้ให้ฮักแพงกันไว้แล้วก็ บ่มีไผดีไผก็ไผดอกมันก็ดีบ้าง บ่ดีบ้าง ดีแน่บ่ดีแน่ผสมปนเปนะเพิ่นว่าเนาะบุญก็หาบาปก็ค่อน <laughs> นะ เป็นลักษณะจังซี่นะ แล้วก็ เพิ่นว่ามันอยากเพิ่นก็มีคำสุภาษิตจะมาแก้ก็คืออีกคำหนึ่งก็คือว่า ข้าวเหนียวปั้นสังมะเหนียวเทนอเดบาดข้าวเหนียวตึกน้ำสังมาม่างแตกกระจาย ให้เจ้าโฮมกันไว้สามัคคีพร้อมพำ อย่าสุเพแตกม่างคือน้ำถือข้าวเหนียว นี่ก็คือว่าเรื่องความสมัครสมานสามัคคีเฮากะสิจ้องจับผิดกันแล้วก็ เตรียม คือประหักประหารกันคือเอาชนะค้าค้านกันก็บ่ถึงขั้นว่าประหักประหารกันเนาะก็ว่าเรื่องการเอาชนะค้าค้านกันนะ หยังกะคนเฮามันก็มีผิดแน่ถูกแน่อิหยังกะ มองเป็น ให้มันเกิดปัญญาหรือมองเป็นน่ะนะ ให้เป็นแนวทางในการหาทางออกก็เป็นเรื่องดีนะ ก็หาทางช่วยกันแก้ช่วยกันประคับประคองไปกัน ให้สติปัญญาแก่กันก็ เป็นความสวยงามของสังคมในอยู่ร่วมกัน มันก็เหมือนกันกับดอกไม้ที่เกิดอยู่ในป่า เอามาประดับใส่กันแล้วก็ เป็นความสวยงาม อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ มายืนบรรยากาศ อยู่ริมทะเลอย่างซี่แหละกะ มันก็ได้อารมณ์ได้บรรยากาศคิดถึงบ้าน ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังฉะนั้น สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ฝาก ก็คงสิบ่มีหยังหลายก็คง จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ก็ไว้ฝากติดตาม คลิปต่อไป ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม นำในเด้อ เป็นจังได โอกาสหน้ากะติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กะของเพียงส่ำนี้ โอเคบ๊ายบาย